คนแบบนั้นนะแต่จะไม่ตายกับตายนะพอไรอ่ะเพื่อนแม่นถูกไปลำลาบนี่ก็แนบไปนี่
ใช่ เออถูก
แต่ถ้าว่าคนไม่มีอะไรกับเพื่อนบางทีเพื่อนไม่มั่วเราเราไม่อ่านอะไรกันนะ
โอ้ยอย่างนี้
ยิงก็ว่าเด็กบ้าบ้าบองบองยิงเราวิ่งกลัวพอพอมันไม่ผิดอะไรเลยนะ
อ่ามันไม่กินเลย
คือเรื่องไงว่าโอ้ตัวนี้ไม่ใช่อะไรเลย
เออเออ
มันพร้อมเสียบปุ่งเราได้ทุกเวลาก็ใช่ไหม
บอกอย่างว่าเราเปลื้อ
เออแต่ถ้าว่าคน
เรา
ก็มีสมบัติมีเลยเราอ่านเขาไม่อ่านทำเน่
อ่า เขาเขากินมา
เออก็คิดมากันเลยก็ แต่เด็กไม่ใช่เลยเนี่ยไม่ได้เลย
นี่ มันไอ้นั่นทำนองนั้นแหละทำนองนั้นแหละมันนั้นเลยเลยเด็กเกือบ
เออ โบนุ่มมันโบนุ่มนั่นเหล็กล่ำ
เออเด็กที่ว่าเด็กไม่มีเลย
ใช่นี่มันบางรีวันนี้ตั้มไปนะกลัวร่างอีตายโอ้
เออ
แต่ถึงไม่น่าเทียบอันนี้ พอเล่นเหลืองร่างมาเลย ตั้มไปได้ตอนนี้ แต่พวกบรรลุไม่ได้
มันเจ็บกลัวเลยเร็ว
เสียปุ่งเรีย <laughs> ไม่ไหวเขาไหวเราอีกบอก มาเนี่ยเนี่ย อ่าเราเคยเห็นที่เราตัวนี้ เราเคยทุกที่แล้วยังไง เกิดมาในชีวิตนะ จำในใจสมองเราคอยเท คน คนวัดห้วยครู่ ไม่รู้จะโขกเขียมไม้ตรงนั้นเดียวเราจำไม่ได้ ที่ข้าไปจากต้นดำนั่นนี่ เป็นสิบโลแล้ว ซึ่งเรื่องนึงจะได้สามตายอย่างนี้ เพื่อนนั้นตุกลูกเช้าไปนอน
อืม
ซึ่งว่าเจ้าหมายผมไปส่งเลย
อ๋อตาจังว่า
อืม หรอ
ซึ่งเขาเอาเราอะ
ซึ่งผมบอกลบมาซึ่งมูจากเลย พอผมเก้กาวเนี่ยว่าเจ้าย่างย่างเลยก่อนเจอกันเนี่ยมา ซึ่งบอกว่าลุงที่ห้าคนใจตกมาซึ่งไปจ้องไอ้ที่ พอผมส่งคนยิง เตะบ้านได้เลยเนาะซึ่งเก้ออกมาแล้วลูก มีร้านขายของจำ โบ้เล่งหนังกินเหล้าข้าวเป็นยี่สิบ ซึ่งตอนผมข้าวมันเล่นเร็ว
อ่ามันดูแล้ว
มันก็หนังอยู่เร็ว
อืมแต่เราไม่ได้ร่นเจออะนะ
เออซึ่งมันไม่เปิดแล้วกล้าข้าวใช่ไหม
อืม
พ่อข้า